ตัวของโจโกเมซเนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้ามาร่วมทีม Academy ของชาลตันแล้ว เพราะว่าโจโกเมซเป็นเด็กที่มีภาวะเท้าแบนค่ะ แต่ตัวของเอเวอรี่ค่ะเขาบอกว่าพอเห็นตัวของโจโกเมซเนี่ยซ้อมหนักทำงานหนัก คือเป็นเด็กที่ไม่เอาข้อจำกัดของตัวเองมาเป็นอุปสรรค เขาเอาชนะในเรื่องของอุปสรรคเหล่านั้นด้วยความมุ่งมั่นของตัวเขาเองจำได้ไหมคะ เขาบอกว่าเขาจะเป็นโจโกเมซที่ดีกว่าเดิมตอนยุคของแบรนแดน โรเจอร์สวันนี้ค่ะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะหลายปีเหมือนกันนะคะกว่าจะมาถึงยุคทองของโจโกเมซแต่มันก็ตอกย้ำแล้วค่ะว่าในทุกๆวันที่เขาถูกตำหนิเขาพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็กลับมาเป็นโจรับจบที่แฟนบอลอวยยศกันอย่างทุกวันนี้ Ain't nobody like Joe Gomez make me happy make me feel this way นี่คือเพลงที่เหล่า the kop ร้องอวยยศโจโกเมซนักเตะสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลค่ะหลังจากที่เขาเนี่ยเป็นกำลังสำคัญนะคะในช่วงเวลาที่หงแดงคับขันตัวเจ็บเยอะแต่เขาเป็นหนึ่งคนที่ช่วยพาทีมเนี่ยเข้าชิงแชมป์คาราบาวคัพแล้วท้ายที่สุดก็คว้าถ้วยแชมป์แรกของปีมาได้สำเร็จซึ่งเรื่องราวของเขานะคะปั๊มเชื่อว่าสื่อทั่วโลกเนี่ยหยิบยกมาพูดกันจากนักเตะที่ถูกตำหนิถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นโจโกเหม่อบ้างเป็นตัวตลกบ้างตอนนี้กลายมาเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลเส้นทางของเขาเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้บอกเลยว่ายาวนานมากๆนะคะเราอาจจะต้องย้อนไปถึงในช่วงที่เขาเนี่ยอยู่ Academy กับทางฝั่งของชาลตันแอตเลติกกันเลยเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ Main Stand Timeline จะพาทุกคนย้อนเรื่องราวของชายคนนี้ค่ะจากโจโกเหม่อสู่โจรับจบแห่งแอนฟิลด์ไปติดตามพร้อมกันค่ะอย่างที่ปาล์มบอกนะคะว่าเราต้องย้อนไปก่อนที่เขาจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลค่ะเรื่องราวของโจโกเมซเนี่ยจริงๆน่าสนใจมากๆนะคะเพราะว่าเขาอยู่กับทีมที่เรียกว่าเป็นทีม Pre Academy แล้วกันเป็นทีมที่พัฒนานักเตะก่อนจะเข้าสู่ทีม Academy อีกทีหนึ่งนะคะของชาลตันซึ่งจริงๆตอนแรกเฮดโค้ชของทีมเยาวชนชาลตันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวของโจโกเมซเนี่ยเกือบจะไม่ได้เข้ามาร่วมทีม Academy ของชาลตันแล้วเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยจากสตีฟ เอเวอรี่นะคะอย่างที่ปาล์มบอกไปเป็นผู้จัดการทีม Academy เพราะอะไร เพราะว่าโจโกเมซเป็นเด็กที่มีภาวะเท้าแบนค่ะภาวะเท้าแบนแล้วมันเป็นปัญหาตรงไหนคือโค้ชฟุตบอลเนี่ยเขามองว่าไอ้ภาวะเท้าแบนเนี่ยมันอาจจะทำให้ในเรื่องของการลงเทคนิคของโจโกเมซเนี่ยจะทำได้ไม่ดีเท่ากับนักเตะคนอื่นๆแล้วก็รวมถึงถ้าเราไปดูตามเว็บไซต์การให้ความรู้ต่างๆนะคะจากโรงพยาบาลก็ดีจากแพทย์เฉพาะทางก็ดีจะบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดค่ะว่าภาวะเท้าแบนเนี่ยมันจะส่งผลกับอาการบาดเจ็บในอนาคตได้เพราะว่าในเรื่องของการลงน้ำหนักเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอาการเจ็บหัวเข่า รวมไปถึงบางคนเนี่ยเผลอๆมีอาการเจ็บปวดไปถึงที่หลังเลย คือพูดง่ายๆว่ามันสามารถเป็นอาการบาดเจ็บเรื้อรังระยะยาวได้นั่นเอง โค้ชคนอื่นๆในทีม Pre Academy รวมไปถึงทีม Academy ของชาลตันเขาก็มาพูดคุยกันค่ะว่าเด็กคนนี้จริงๆแล้วเป็นเด็กที่ดูทรงพลังนะ ก็คือทำงานหนักมาก มีความมุ่งมั่นแหละ แต่เรื่องของภาวะเท้าแบนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเปล่า แต่ตัวของเอเวอรี่ค่ะเขาบอกว่าตอนแรกก็มีแอบคิดอยู่เหมือนกัน พอเห็นตัวของโจโกเมสเนี่ยซ้อมหนักทำงานหนัก แล้วก็คือเป็นเด็กที่ไม่เอาข้อจำกัดของตัวเองมาเป็นอุปสรรค เขาก็เลยรู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มันเข้าท่า เรื่องนี้เนี่ยยืนยันจากเพื่อนๆที่อยู่ในทีมชุด Academy ของชาลตันด้วยกันด้วยนะคะ ซึ่งก็เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตู เขาก็เคยออกมาพูดถึงโจโกเมสนะคะ ในช่วงที่โจโกเมสเนี่ยเซ็นสัญญาไปร่วมทีมกับลิเวอร์พูลใหม่ๆ บอกว่าโหไอหนุ่มคนนี้มันบ้าดีเดือดมาก คือก้มหน้าก้มตาซ้อม ไม่รู้แหละใครจะบอกฉันเท้าแบน ฉันจะลงเรื่องของเทคนิคแท็กติกได้ไม่ work เท่ากับคนอื่นๆ ซ้อมหนักควบคุมในเรื่องของร่างกาย อาหารทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆ บวกกับโจโกเมสเองร่างกายมันก็เติบโตขึ้นนะคะ จากตอนแรกอยู่ในทีม Pre Academy แล้ว Head Coach ของ Academy ชุด U9 บอกว่าไม่น่า work แต่เห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้ดีขึ้นตามลำดับด้วยความมุ่งมั่นของตัวเขาเอง ก็เลยทำให้ Academy ของชาลตันนะคะ ตัดสินใจดึงเขามาร่วมทีม และถ้าเราไปดูในตำแหน่งนะคะของโจโกเมสกับการลงเล่นกับ Academy ของชาลตันเนี่ยจริงๆแล้วเขามักจะเล่นในตำแหน่ง Center Half นะคะก็ตั้งแต่อายุ 10 ขวบเลยค่ะ เล่นในตำแหน่งนี้ซะส่วนใหญ่อาจจะมีโยกไปเล่นในแบ็กซ้ายบ้างนะคะก็ตามแต่ในเรื่องของแท็กติกของกุนซือของทีม และที่สำคัญค่ะ จุดเริ่มต้นที่เฮดโค้ชทีม Academy ชาลตันเนี่ยมอบโอกาสให้กับเขา มันก็ส่งต่อไปถึงทีมชาติอังกฤษด้วย เพราะว่าโจโกเมสเองตอนที่เซ็นมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2015 เนี่ยตอนนั้นเขาก็มีดีกรีนะคะเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษชุด U19 เรื่องราวจากชาลตันก็มีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ จากคนที่เฮดโค้ชหลายคนอาจจะมองข้าม แต่เขาเอาชนะในเรื่องของอุปสรรคเหล่านั้นด้วยความมุ่งมั่นของตัวเขาเองเห็นไหมคะ อันนี้คือ1 point หลัก1 point สำคัญนะ ว่าโจโกเมสเป็นนักเตะที่มีความมุ่งมั่นทำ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 แล้วทำอยู่ทำต่อทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ มาตั้งแต่เขาเป็นเด็กตั้งแต่10 ขวบนะคะ ถ้าเราลองมองย้อนดู ถ้าเราเป็นเด็กตอนอายุ9 ขวบ 10 ขวบ เราทำอะไรอยู่นะ เรามีความมุ่งมั่นขนาดนั้นหรือเปล่า แล้วเราจะเอาชนะใจตัวเองได้ไหมในวันที่ใครๆก็บอกว่าเราไม่น่าจะ work ในวันที่ใครๆก็มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา เราอาจจะทำไม่ได้แบบโจโกเมสก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจของเขาเนี่ยแข็งแกร่งมาตั้งแต่เด็กเลย และไทม์ไลน์ต่อมาค่ะ ก็คือปี 2015 นี่แหละ นี่คือจุดเริ่มต้นสำคัญของชายที่ชื่อโจโกเมสค่ะเบรนแดน โรเจอร์สนะคะกุนซือของลิเวอร์พูลในยุคนั้นก็ไปเห็นแววไอ้หนูคนนี้ค่ะ ดึงมาจากชาลตันนะคะด้วยค่าตัวตอนนั้นราวๆ 5 ล้านปอนด์นะคะก็เซ็นสัญญาเอาโจโกเมสเนี่ยเข้ามาอยู่สัญญา 5 ปีด้วยกันค่ะ นัดแรกของโจโกเมสนะคะลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายค่ะ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับสโต๊กซิตี้ แล้วปรากฏว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงามนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนแอสซิสต์ให้ฟิลิเป้คูตินโญยิงประตูในช่วงท้ายเกม ซึ่งเป็นประตูชัยด้วยนะคะลิเวอร์พูลเอาชนะสโต๊กไป1-0 โอ้เป็นวันที่สวยสดงดงามจริงๆนะคะสำหรับชายคนนี้ หลังจากนั้นค่ะโจโกเมสก็ยึดตำแหน่งนะคะเป็นนักเตะในแนวรับตัวหลักของเบรนแดน โรดเจอร์สมาโดยตลอดนะคะแต่แล้วเส้นทางของคนเราเนี่ยเอาจริงถ้ามันจะก้าวสู่ระดับโลกเนี่ยมันจะต้องมีอุปสรรคทุกคนเลยเนาะเพราะว่าอุปสรรคก็เข้ามาหาโจโกเมสค่ะหลังจากที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝากับลิเวอร์พูลได้รับความไว้วางใจจากโรเจอร์สนะคะเขามีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าค่ะหรือว่า ACL นั่นเองฉีกขาดก็ต้องพักกันยาวๆเลยนะคะในช่วงฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เนี่ยโจโกเมสร้างสนามไปนานถึง 15 เดือนนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้ลงเล่นเพียงแค่ 3 นัดตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาแต่พอในช่วงที่เขาพักรักษาอาการบาดเจ็บเนี่ยถ้าเกิดเราไปย้อนดูบทสัมภาษณ์เก่าๆของโจโกเมสค่ะก็จะเห็นได้ว่าเขาเป็นหนึ่งคนที่โอ้ทัศนคติคือแง่บวกมากๆนะคะเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะกลับมาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมคือจะกลับมาเป็นโจโกเมสเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมให้ได้ถึงแม้ว่าจะต้องไปพักรักษาเอ็นไขว้หน้านี่มันเป็นอะไรที่มันหนักมากนะถ้าเกิดว่าเอานักกีฬาไทยที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ยนั่นก็คือปอป้อซับซีรีนักแบดมินตันนะคะซึ่งก็เป็นนักแบดมินตันที่คว้าแชมป์โลกในประเภทคู่ผสมมาแล้วปอป้อเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าแล้วก็พักรักษาตัวไปยาวเหมือนกันค่ะซึ่งปอป้อเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะคะกับปาล์มโดยตรงว่าเอ็นไขว้หน้าเนี่ย มันเจ็บทีแล้วมันกลับมายากมากๆทั้งในเรื่องของร่างกายแล้วก็ในเรื่องของจิตใจคือทุกคนคิดแบบนี้ค่ะว่ามันฉีกขาดอะเอ็นไขว้หน้าของเราอะมันฉีกขาดไปปุ๊บพอกลับมาลงน้ำหนักมันกลัวค่ะมันเกิดอาการแหยงที่จะลงน้ำหนักลงไปอีกครั้งปอป้อเล่าให้ฟังว่าตอนที่ก้าวขาลงสนามเนี่ยวันแรกเนี่ยแค่ลงไปซ้อมนะหลังจากผ่าตัดแล้วก็ฟื้นฟูพักรักษาอะไรกลับมาหัวใจมันกระตุกวูบอะทุกคนมันกลัว ว่าเฮ้ยเราจะลงแรงไปไหมนะน้ำหนักเนี่ยมันจะกลับไปเจ็บอีกไหมนะปั๊มเชื่อว่านักกีฬาทุกคนทั่วโลกมันจะต้องมีความรู้สึกนี้ค่ะแต่สำหรับโจโกเมสนะคะเขาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดจะเป็นโจโกเมสในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมแล้วก็กลับมาค่ะแต่การกลับมาของโจโกเมสเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าในช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยเขาต้องต่อสู้กับเรื่องของสภาพจิตใจของตัวเองอย่างไรบ้างเพราะนักเตะคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะคะก็มีแต่ถ้าเราไปย้อนดูบทสัมภาษณ์ที่มันผ่านมาก็จะมีแต่อดีตเพื่อนร่วมทีมอดีตเฮดโค้ชทีม Academy ที่พูดถึงเขานะคะตัวเขาเองเนี่ยก็จะก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียวค่ะไม่ได้ค่อยออกมาพูดไม่ค่อยมีแสงมีซีนอะไรมากมายนั่นแหละค่ะพอหลังจากที่หายเจ็บกลับมาฟอร์มของโจโกเมสก็มามาหายหายนะคะแล้วก็ แน่นอนช่วงที่เขาหายไป 15 เดือนเนี่ยมันก็ต้องมีการเสริมผู้เล่นในตำแหน่งของเขามา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเบียดขึ้นไปแย่งตัวจริงอีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับโจโกเมซเหมือนกันค่ะพอเข้าสู่ยุคของเยอร์เกน คล็อปนะคะการต่อสู้ของโจโกเมซมันก็ยิ่งยากมากขึ้นกว่าเดิมจริงอยู่เขาเคยได้รับโอกาสนะคะลงเล่นคู่กับเวอร์จิล ฟานไดค์แล้วทำผลงานได้แบบโอ้โหบางฟอร์มนี่ยอดเยี่ยมนะคะแน่นปึกเลยนะคะแต่บางนัดก็อย่างที่เราเห็นกันมันก็เป็นที่มาของคำว่าโจโกเมอร์บางนัดนี่ก็กลายเป็นบ่อไปเลยบางวันนี่จะเทพก็เทพไปเลยนี่คืออีกหนึ่งจุดค่ะที่ทำให้โจโกเมซเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากว่าดีพอที่จะนั่งเป็นตัวสำรองเป็นตัวทดแทนของลิเวอร์พูลในยุคเยอร์เกน คล็อปหรือไม่วันเวลามันก็ผ่านมาค่ะจากยุคโรเจอร์สเข้าสู่ยุคของเยอร์เกน คล็อปนั่งสำรองแล้วสำรองอีกโดนด่าแล้วโดนด่าอีกกระทั่งปี 2024 ลัดไทม์ไลน์ให้เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าไทม์ไลน์ในปี 2024 นี่พีคมากๆค่ะโจโกเมสลงเล่นเกือบจะทุกตำแหน่งให้กับลิเวอร์พูลนะคะเหลือแค่กองหน้ากับผู้รักษาประตูแค่นั้นนะคะที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าไปถึงขั้นนั้นเลยแล้วกันนะคะโกเมสเนี่ยลงเล่นไปทั้งหมดณเวลานี้วันที่เราอัดนะคะคือตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยลงเล่นมากสุดค่ะมันเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดก็18 เกมนะคะมีแอสซิสต์ไป1แบ็คซ้ายลงเล่นไป15 เกมแอสซิสต์ไป1เซนเตอร์แบ็คค่ะลงเล่นไป4 เกมแอสซิสต์ไป1แล้วก็ดีเฟนซีฟมิดฟิลด์นะคะลงเล่นไป2 เกมเนี่ยค่ะคือตำแหน่งที่โจโกเมสรับใช้สโมสรมาในช่วงเวลาที่นักเตะคนอื่นๆเนี่ยทั้งกอตาซิมิกาสเองรวมไปถึงแอนดรูโรเบิร์ตสันเองแบ็กซ้ายอาชีพนะคะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บไหนจะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกนะคะเขาก็เลยกลายเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างที่แฟนบอลร้องเพลงอวยยศไปอันที่จริงเนี่ยเขาก็ทำแบบเงียบๆมาโดยตลอดนะคะเหมือนนั่งรอโอกาสและโอกาสเนี่ยถ้าเกิดมันมาถึงแล้วก็ต้องพร้อมเสมออย่างที่เราเห็นกันค่ะว่าในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลวิกฤตเนี่ยฟอร์มของโจโกเมสถ้าเอาเฉพาะส่วนตัวของปาล์มนะปาล์มมองว่าเขาโดดเด่นมาตั้งแต่เกมที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะคะในรอบ 16 ทีมของฟุตบอล FA Cup เพราะอะไรเพราะนัดนั้นเนี่ยโหเยอร์เกน คล็อปเอ่ยปากชมไม่หยุดเลยค่ะชมไม่รู้จะชมยังไงนะคะเพราะว่าตัวของโจโกเมสลงเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 และต้องทำหน้าที่ทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ไม่อยู่ณเวลานั้นเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรเกมรับคุณต้องได้ด้วยเกมบุกคุณก็ต้องทะลุทะลวงได้ด้วยแล้วเราจะเห็นอากัปกิริยาภาษากายของโจโกเมสนะคะว่าเขาเนี่ยพยายามนะคะที่จะขอบอลมีการออกเสียงทำไม้ทำมือขอบอลจากผู้รักษาประตูในเวลาที่เกมมันต้องบิวอัพขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะวิ่งไปทำทางนะคะดึงหรืออาจจะมีการดึงให้แนวรับของคู่แข่งนะคะมีการหลุดจากตำแหน่งมาเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้เพื่อนเนี่ยที่พาบอลขึ้นมานะคะได้มีโอกาสส่งบอลเข้าประตู โจโกเมสกลายเป็นผู้ชายที่ดูแข็งแกร่งมากขึ้นไม่ว่าเขาจะลงเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามไม่มีอาการประหม่าไม่มีสายตาที่วอกแวกนะคะมีแต่โหภาษากายที่แบบเฮ้ยมาตรงนี้สิขอบอลจากอลิซงเบเกอร์ขอบอลจากคิวินเคเลเฮอร์นะคะและในเกมรับไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขามีสมาธิดีมากๆคือมันแตกต่างจากที่ภาพลักษณ์ที่ทุกคนเคยมองเห็นเขาว่าเฮ้ยยืนเหม่อมองซ้ายขวาไม่รู้จะทำอะไรดีกลายเป็นโจโกเมสที่มองแล้วคิดไวทำไวบอลอยู่ที่เขามองไปหาเพื่อนส่งบอลต่อไปทางไหนคืนกับแนวรับได้ดีนะคะเปิดบอลได้แม่นยำทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นว่าโจโกเมสกลับมาเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์ในยุคของเยอร์เกน คล็อปที่นักเตะตัวหลักๆเจ็บกันแทบจะทั้งหมดจำได้ไหมคะเขาบอกว่าเขาจะเป็นโจโกเมสที่ดีกว่าเดิมตอนยุคของแบรนแดน โรเจอร์สวันนี้ค่ะอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะยุคนั้นเนี่ย 2015 เนาะที่เจ็บไป 2016 2017 โอ้หลายปีเหมือนกันนะคะกว่าจะมาถึงยุคทองของโจโกเมสแต่มันก็ตอกย้ำแล้วค่ะว่าในทุกๆวันที่เขาถูกตำหนิเขาพยายามทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็กลับมาเป็นโจรับจบที่แฟนบอลอวยยศกันอย่างทุกวันนี้ก็หลังจากนัดนั้นเนี่ยที่ ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 เนี่ยคล็อปนี่เขาชมแบบนี้เลยนะคะว่าโอ้โหมันแบบมันฉันจะ crazy ใช้ภาษาวัยรุ่นนะฉันจะ crazy มากๆการลงเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 เนี่ยในเกมนัดนั้นอ่ะเป็นครั้งแรกของโจโกเมสด้วยนะเขาไม่เคยลงเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนแล้วดันทำได้ดีมากๆคล็อปบอกเฮ้ยมันยากนะกับการที่คุณแบบโดนโยกไปซ้ายทีขวาที เซนเตอร์แบ็กทีเล่นเป็นกลางรับทีหรือแบบคือสับไปหลายตำแหน่งแต่กลายเป็นว่าในวันนั้นเนี่ยคุณลงเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 6 แล้วคุณทำได้ดีมากๆจนมันว้าวเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะได้แบบสวยสดงดงามแล้วก็ไอเพลงที่ปั๊มร้องไปช่วงต้นคลิปอะค่ะ And nobody like Joe Gomez makes me happy makes me feel this way ไม่มีใครเหมือนโจโกเมสอีกแล้วเขานี่แหละที่ทำให้พวกเรามีความสุขเขาทำให้พวกเรารู้สึกถึงความสุขเหล่านี้ได้อยู่เสมอก็เป็นเพลงที่แฟนบอลเขาร้องหลังจากจบแมตช์นั้นแหละค่ะที่ร้องกันเยอะจนกลายมาเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียนะคะนี่คือการตอกย้ำค่ะว่าโจโกเมสเนี่ยเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์จริงๆทั้งจากคำชื่นชมของเยอร์เกน คล็อปจากคำชื่นชมของแฟนบอลนะคะและที่เรามาเล่าไทม์ไลน์ให้ฟังวันนี้ก็เพราะอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าย้อนกลับไป Day 1 ที่เขาเริ่มต้นฮิลสตัตเนี่ยจากในทีม Pre Academy มาสู่ทีม Academy แล้วก็นั่งรอโอกาสจากยุคที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนผ่านกุนซือมาจนถึงในยุคเนี้ยยุคที่เป็นตัวสำรองเพราะว่าคนอื่นๆบาดเจ็บถึงได้โอกาสก็จริงแต่เขาแสดงให้เห็นแล้วค่ะว่าหลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเป็นคล็อปเองหรือว่าจะเป็นกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามารับหน้าที่ต้องหนักใจแน่นอนว่าจะเอาอย่างไรกับนักเตะคนนี้เพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการมีเขาอยู่ในทีมมันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนและเขาสร้างประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลได้มากแค่ไหนเพราะทุกๆถ้วยนะคะที่ลิเวอร์พูลได้ชูถ้วยแชมป์โจโกเมสก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน เรื่องราวอันสวยงามนั้นด้วยเสมอค่ะ นี่คือ mindset นี่คือทัศนคตินะคะของนักเตะที่อาจจะมีช่วงเวลาถูกล้อเลียนอยู่ตลอดเวลาแต่ท้ายที่สุดเมื่อโอกาสมาถึงเขาก็ทำโอกาสนั้นออกมาให้มันเห็นผล แล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะคะแม้จะต้องใช้ระยะเวลานานแต่ในที่สุดเขาก็ทำได้ การที่เรามาเล่าไทม์ไลน์ของโจโกเมสวันนี้เนี่ยอาจจะมีคนบอกว่าโอ๊ยอวยเกินไปหรือเปล่า เล่นดีแค่ไม่กี่นัด เดี๋ยวพอตัวหลักๆหายเจ็บกลับมาไปนั่งสำรอง ฟอร์มก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะนี่คือโลกของฟุตบอลนะคะที่มันก็มีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องมาใช้รวมกัน ฉะนั้นก็ต้องมารอดูต่อไปค่ะว่าโจโกเมสกับฉายามิสเตอร์โจรับจบในวันนี้เนี่ยอนาคตเส้นทางต่อไปของเขากับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าชื่นชอบเรื่องราวที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม Main Stand ทุกช่องทางนะคะ ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok เรามีคอนเทนต์ดีๆนะคะที่อยากจะเอามาเสิร์ฟคุณผู้ชมอยู่สม่ำเสมออย่างแน่นอนนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Main Stand Timeline แล้วนะคะ เดี๋ยวเทปหน้ากลับมาเจอกันใหม่อยากฟังเรื่องราวอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ